สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพะเยาสรุปกิจกรรมเด่นประจำเดือนสิงหาคม 2566 ของจังหวัดพะเยาดังนี้ 5 สิงหาคม นายสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทยพร้อมคณะผู้บริหารกระทรวงมหาดไทยตรวจเยี่ยมมอบนโยบายและติดตามการดำเนินงานตามโครงการอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุขแบบบูรณาการอย่างยั่งยืนและโครงการ1ตำบล1หมู่บ้านอย่างยั่งยืนเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาในพื้นที่จังหวัดพะเยาระหว่างวันที่ 5-6 สิงหาคมประกอบด้วยการมอบนโยบายการปฏิบัติราชการให้กับข้าราชการสังกัดกระทรวงมหาดไทยในพื้นที่จังหวัดพะเยาโดยมีว่าที่ร้อยตรีณรงค์โรจนโสธรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยนายบำรุงสังขาวรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานายเทวาปัญญาบุญรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาปลัดจังหวัดพะเยาหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการสังกัดกระทรวงมหาดไทยในจังหวัดพะเยาผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันและผู้ใหญ่บ้านให้การต้อนรับและร่วมรับมอบนโยบายจากนั้นปลัดกระทรวงมหาดไทยและคณะได้ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่อำเภอเมืองพะเยาและอำเภอแม่ใจ 12 สิงหาคมว่าที่ร้อยตรีณรงค์โรจนโสธรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานนำข้าราชการพลเรือนตุลาการทหารตำรวจและประชาชนชาวจังหวัดพะเยาลงนามถวายพระพรชัยมงคลและทำบุญตักบาตรที่ศาลาประชาคมจังหวัดพะเยาจากนั้นเป็นประธานถวายเครื่องราชสักการะและจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงประจำปี 2566 เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อปวงชนชาวไทย 15 สิงหาคมว่าที่ร้อยตรีณรงค์โรจนโสธรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาคสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์ 76 จังหวัดประจำปี 2566 เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาที่อาคารสโมสรพนักงานเทศบาลเมืองดอกคำใต้โดยมีนางสุภการโรจนโสธรประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารเทศบาลเมืองดอกคำใต้คณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยาสมาชิกชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดพะเยาและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรม โดยกิจกรรมดังกล่าวได้มอบเครื่องอุปโภคบริโภคแก่กลุ่มเปราะบาง และมอบทุนการศึกษาให้เด็กยากจนด้อยโอกาส รวมถึงมอบเงินสงเคราะห์ให้แก่ผู้ยากไร้ด้อยโอกาสจำนวนทั้งสิ้น 60 ราย 21 สิงหาคม ว่าที่ร้อยตรีณรงค์ โรจนโสธร ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เป็นประธานมอบเครื่องแบบลูกเสือและเนตรนารีให้แก่นักเรียน ตามโครงการมอบเครื่องแบบลูกเสือและเนตรนารีให้แก่นักเรียนในพื้นที่จังหวัดพะเยา ซึ่งจังหวัดพะเยาร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยาจัดขึ้น ณ ศาลาประชาคมจังหวัดพะเยา โดยมีนายบำรุงสังขาว รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยนายเทวาปัญญาบุญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา นายกเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยา หัวหน้าสำนักงานจังหวัดพะเยา หัวหน้าส่วนราชการ และสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยาร่วมมอบในครั้งนี้ โดยมีนักเรียนที่เข้ารับเครื่องแบบลูกเสือและเนตรนารีในครั้งนี้จำนวนทั้งสิ้น 169 คน 28 สิงหาคม ว่าที่ร้อยตรีณรงค์ โรจนโสธร ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เป็นประธานในงานวันสถาปนาจังหวัดพะเยาครบรอบปีที่ 46 แห่งการก่อตั้งจังหวัดพะเยา ณ ศาลหลักเมืองจังหวัดพะเยา โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยา รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยา หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ และประชาชนชาวจังหวัดพะเยาร่วมในพิธีสำหรับจังหวัดพะเยาเดิมเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดเชียงราย ต่อมาเมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 2520 ได้รับการยกฐานะให้เป็นจังหวัดพะเยา ซึ่งถือเป็นจังหวัดที่ 72 ของประเทศไทยสืบมา